ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณนิทัศน์นะคะ คุณนิทัศน์เนี่ยจะเป็นเคสตัวอย่างหนึ่งที่มีค่าสายตาสั้นเยอะแล้วก็เอียงเยอะนะคะ แล้วก็มีต้อกระจกและ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้ของคุณนิทัศน์นิดนึงว่าหลังทำผ่าตัดต้อกระจกเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ ก็ต้องเล่าประวัตินิดนึงก็แล้วกัน คือผมเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ที่มีอาการสายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันมีติดเอียงด้วย ซึ่งผมแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไปเนื่องจากต้องใส่แว่น แล้วก็แว่นหนามากด้วย ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ไปใส่เป็นคอนแทค ซึ่งมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่พอมาอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมัวก็เลยมาพบคุณหมอ เพื่อตั้งใจว่าจะมาทำเลสิกแต่เผอิญคุณหมอก็เจอว่ามีภาวะต้อกระจกด้วย
ค่ะ อ่ามีภาวะต้อกระจกเหรอคะ
ซึ่งคุณหมอก็เลยแนะนำให้ผ่าตัดต้อกระจก แต่ทีนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันมีอาการเอ่อทั้งสั้นทั้งเอียงด้วย เพราะงั้นเลนส์ที่ต้องใช้มันต้องเป็นเลนส์พิเศษนิดนึง ซึ่งหมอก็หาจนเจอแล้วก็โชคดีมากเลยนะครับ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วผมว่าผมได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยนะครับ ตาวิงวิงเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการทำต้อกระจกเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะแก้ไขค่าสายตาผิดปกตินะคะแก้ไขทั้งสั้นยาวเอียงได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเลนส์พิเศษยังไงเนี่ยเพื่อเข้าไปในตานะคะซึ่งของคุณนิทัศน์เนี่ยมีเลนส์ตัวหนึ่งเพราะว่าเอียงเยอะสั้นเยอะต้องรอถึงสามเดือนแต่ก็บอกว่าเป็นการคุ้มค่าที่จะรอแล้วก็ผ่าตัดครั้งเดียวค่ะแล้วก็อยู่ได้ตลอดไปเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่ออายุที่มากขึ้นถ้าเริ่มมีต้อกระจกเนี่ยหมอคิดว่าการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยเราใช้เลนส์พิเศษเนี่ยเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าเลสิกค่ะ
ครับ ก็ต้องเอ่อขอขอบคุณหมอนะครับที่ที่เหมือนกับคืนชีวิตใหม่ให้ผม <laughs> แล้วก็คุ้มค่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือการผ่าตัดไม่ได้ไม่ได้เจ็บเลยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออกลัวหรือเปล่าในการที่จะผ่าตัดยืนยันนะครับ ไม่ได้เจ็บอะไรเลย แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วก็ผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าเราจะมีเอ่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้ผ่าตัดเรียบร้อยต้องขอขอบคุณหมอด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ